Gender Discrimination หรือการเลือกปฏิบัติทางเพศ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ เป็นการกีดกันหรือจำกัดโอกาสใครสักคน เพราะเราเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่เหมาะกับเพศของคนคนนั้นนั่นเอง ว่าแต่ทำไมเราต้องกีดกันหรือจำกัดโอกาสคนอื่น เพียงเพราะเพศสภาพด้วย สาเหตุก็เพราะว่ายังมีคนที่มีอคติว่าผู้ชายต้องแบบนั้น ผู้หญิงต้องแบบนี้ ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงทำไม่ได้อยู่ยังไงล่ะ ลองมาดูตัวอย่างเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกัน ทำไมผู้ชายมักเป็นคนที่นำเสนองานหน้าชั้นเรียน ทั้งที่ผู้หญิงเป็นคนที่ทำงาน หรือเป็นคนรวบรวมข้อมูล ทำไมผู้ชายมักเป็นหัวหน้าห้อง ส่วนผู้หญิงได้เป็นแค่รองหัวหน้าหรือเหรัญญิก ทำไมผู้ชายได้เล่นกีฬามากกว่าผู้หญิง และทำไมผู้หญิงเป็นแค่กองเชียร์และอยู่ข้างสนาม ทำไมในบทเรียนถึงมีภาพของการแบ่งแยกตามเพศเยอะขนาดนี้ เช่น ผู้ชายเป็นหมอ ผู้หญิงเป็นพยาบาล ผู้ชายเป็นทหารหรือตำรวจ ผู้หญิงเป็นครูหรือแม่บ้าน พ่อไปทำงานนอกบ้าน เพราะเป็นผู้นำครอบครัว แม่ต้องอยู่บ้านทำกับข้าวและดูแลงานบ้าน ภาพตัวอย่างในบทเรียนนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าอาชีพเหล่านี้ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้น แม้ว่าในปัจจุบันหญิงหรือชายก็มีความสามารถเท่าเทียมกัน สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองก็คือ ใครกันที่เป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่อคติที่เรามี งด ลด หยุด การเลือกปฏิบัติทางเพศ เพื่อความเท่าเทียมทางเพศในสังคม